ช่วงแอบแทงข้างหลัง
มดดำนี่ก็มีพรสวรรค์ในการทำอาหารจริงนะ
ไม่มีพี่
จับปึ๊บขึ้นมานี่โอ้โห
เป็นแม่บ้านแม่เรือนค่ะ
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว
ยอด
ทิ้งไปแล้ว
โอ้ขอบคุณค่ะ
กินไม่น่าจะได้
จริงนะบาร์บีคิวอ่ะ
ดูดี
อยากกินอ่ะกินได้ปะ
กินได้สิถ้ามารยาทไม่มีอ่ะ
รายการเราเป็นรายการสบายๆ
เอาอย่างนี้พี่เรามาย้อนวันวานกันดีกว่า
มดสัมภาษณ์
เรามาย้อนวันวานกันดีกว่าในแต่ละคนเนี่ยท่านผู้ชมลองจำดูว่าเพลงของแต่ละท่านเนี่ยเพลงอะไรบ้างเอาเราขอเริ่มต้นของพี่ออสก่อนดีไหม
พี่ออส
พี่ออสเพลงที่พี่ออสคิดว่า
ให้ผมทายดิทายวันนี้ผมดิ
ทายทายทายเพลงอะไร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 
ดังนกเจ็บ
เอางี้พี่เล่นแล้วหนุ่มกรรชัยร้องเริ่มฮะ
ไม่เดี๋ยวก่อนร้องไม่เป็นน้องน้อง
ไม่ไม่ให้พี่ให้ให้พี่ออสร้องก่อนไง
ร้องเดี๋ยวร้องได้
เดี๋ยวต้องเพลงนี้เลยนะ
ฮะ
ดวงใจฉันคิด
อยู่
ยังปรารถนา
จะกินได้ไหม
จะกลับมาเพื่อพบเธอ
สุดที่รัก
แต่โปรดส่งใจคิดถึงหน่อยอย่าให้ฉันคอยใจลอยเศร้าจงสร้างรักเราให้มีพลังอ้าวพิธีกร
รอการกลับมาโอ้โห
อันนี้ก็เรียกว่ามีนักร้องศิลปินใหม่ๆเนี่ยเอามา cover เยอะเหมือนกัน
อยู่คนเดียวนะ
เอาอย่างนี้
เพลงนี้มีคนเอามาร้องเยอะ
เยอะมากพี่เวลาฟังศิลปินใหม่ๆเขาร้องเพลงพี่นี่เป็นยังไง
เออเพลงพี่ค่อนข้างร้องยากนะ
เหรอฮะ
เออพี่พี่โดนคนบ่นหลายหลายทีแล้วเขาบอกว่าคือมันจะมีลูกเอื้อนลูกอะไรอยู่ข้างในอ่ะมันมีลูกแบบคนยุคก่อน
ไม่แล้วเสียงพี่เขามัน
เอกลักษณ์เอกลักษณ์
ใช่
เพลงของออสจะมีสามสัมผัส
ค่ะ
คนอื่นจะมีสัมผัสนอกสัมผัสใน แต่เพลงของออสมีสัมผัสใจด้วย
เอาอย่างนี้ต่อไปพี่ต้นนะฮะ
พี่ต้นพี่ต้น
พี่ต้น
พี่ต้นคุณต้น
คอเจ็ดชั้น
วงศกรรัศมิทัศน์
เพียงครั้งเดียว
ที่ประสบพบตัวเธอ ฉันละเมอเพ้อดวงใจ
หนุ่มหนุ่มจ้า
สายตาเราแรกเจอเหมือนมีไฟช็อตกลางใจร้องได้หมดสถานกลางใจมันสุดสยิวว่าวิวเสียจนวุ่นวาย
ร้องเป็นไหม
เป็นโรคประจำกาย
ตอนนี้ร้องเป็น
มาเนิ่นนานหลายปี
อ้าวก่อนไม่ทัน
มองมองหาใครจะมาช่วยฉันทีโปรดปราณี
แล้วรีวิวไงทำการแสดงก่อน
ต่อไปเอาเพลงของใคร
แต่ที่ต้นเนี่ยนะครับจะมีหนึ่งบทเพลงที่ใช้เปิดหัวคอนเสิร์ตของ The Palace ทุกครั้งเลยขอพี่ต้นช่วย sample สักนิดหนึ่ง
หนึ่งนิด
กลับมาเถิดวันวาน
นี่อันนี้พี่ก็ร้องอยู่
อ๋อเป็นเพลงของพี่
ใช่
มันเป็น keyword เลยนะครับ มันเป็นกุญแจหลักที่จะเข้าไปสู่ ยุคเรโทรหรือว่ายุคแปดสิบ
กลับมาเถิดวันวาน
เข้าไปถึงปุ๊บเนี่ยก็คือเพลงของพี่ต้นจะเป็นเพลงเปิดหัวได้เลยครับ
จริงๆมันเป็นแบบเออจริงๆนะ
พอเปิดปุ๊บกรี๊ดไหมพี่คนกรี๊ดไหม
วันนั้นยิ่งกว่ากรี๊ดอีกครับ
เป็นลม
ฮะ
ทำไมคนเป็นลมล่ะ
ก็คือเขาเข้าไม่ได้
หายใจหายใจไม่ทัน
คนแน่นคนแน่น
แน่นคนแน่นหายใจไม่ทัน
หายใจไม่ทัน
เข้าไม่ได้ ข้างในนี่กลับมาเถิดวันวานที่เพลงแรกใช่ไหมข้างนอกเป็นลมเลย
จะไหวไหม
เสียดายอะเข้าไม่ได้เห็นไหม
อ่ะมาพี่จี๊ดบ้างพี่จี๊ดบ้าง
โอ้ย
อ่ะคุณหนุ่มว่าเพลงอะไร
ของพี่จี๊ดที่
ส่วนใหญ่
อ่ะเพลงอะไรเพลงอะไรหนุ่ม
รักสิบล้อ
โอ้โหต้องรอสิบโมง
รักสิบล้อต้องรอสิบโมง
อีกครับอีก
แม่คิ้วโก่งขวัญใจสิบล้อ
ร้องตาม
สวยสวยในซอย
สวยในซอยอันนี้มอบให้กับสาวสวยในรายการ
นี่สวยในซอยเหมือนกันในซอย
ลมลมอะไรนะพี่มีอะไรลมหรือ
ลมจ๋า
ลมจ๋าใช่ไหม
อันนั้นเป็นเพลง
หนุ่มรู้หมดเลยอ่ะ
สนุกมากแต่เพลงช้าที่ผมโด่งดังมากคือเพลงเจงเจงเจงกิสคาน
อ๋อเพลงของเขาเหรอ
เพลงนี้เพลงนี้ไม่ได้ดังแค่เมืองไทยนะดังทั่วโลก มีหลายหลายเวอร์ชันเลยเจงกิสข่าน
ทั้งหมดมี ยี่สิบเอ็ด อัลบั้มอะฮะ
โชว์โชว์ก่อนโชว์
จับซะหน่อยจับซะหน่อย
จี๊ดก่อน
ถ้าสำหรับรายการนี้นะที่ให้ความสุขกันมาทั่วประเทศเนี่ยหลายปีนะเอาเพลงเร็วๆที่แบบมันๆมากเลยนะเพลงให้
ให้ อ่ะโอเค
ซ่อนไว้ บอกใครไม่ได้
อ๋อเพลงนี้ดัง
ดัง ดังเพลง
รักเธอ ห้ามใจ มีไปไฟเพ้อ กลับคิดถึงเธอรักเธอมากทุกวัน ซ่อนไว้
ของเพลงเหมือนกัน
บอกไปกลัวเศร้า
เนื้อเนื้อเนื้อ
เธอไม่รักเรา ปวดร้าวชีวัน ห้ามใจ มีไปกีดกัน สิทธิเธอนั้นย่อมมีสิทธิ์เหนือใคร
จริงเหรอว่าทุกคนเนื้อต้องกรี๊ดอ่ะพี่
จริงๆ
ร้องตามได้
พี่จิ๊บนี่ส่วนใหญ่คนจะรู้จักแต่เพลงรอดอ
รอดอ
เรามีเพลงอื่นบ้างไหมฮะที่ไม่ใช่เพลงรอดอที่
ตามตาม
อะไรแต่แต่
เอลวิสเอลวิส
พี่พี่จิ๊บเราร้องเพลงอื่นที่แบบ
เพลงยุคนั้นก็จะเป็นเพลงสนุกสนุกนะที่เป็นเพลงแบบออกแนว วัยรุ่นกุ๊กกิ๊กอะไรเงี้ยเส้นตรงเส้นหนึ่งอะไรเงี้ยดีพี่
โอ้เส้นตรงเส้นหนึ่งเส้นตรงเส้นหนึ่ง
อ๋อเส้นตรงเส้นหนึ่งก็เคยได้ยินนะ
ตั้งอยู่บนเส้นตรงอีกเส้นหนึ่งไง
เส้นตรงเส้นหนึ่งตั้งอยู่บนเส้นตรงอีกเส้นหนึ่ง เอามาชิดรวมกัน เราก็สองมุมทาง เส้นตรงสองเส้นนี้ ทำมุมเป็นแฟนกันสูบรักนักเรียน
คือทีนี้เนี่ยผมไม่ได้ดูสองรอบที่ผ่านมาแล้วพี่จะมีอีกไหมเนี่ย
โอ้โหน่าเสียดายนะเนี่ยน่าเสียดายนะโอ้โหคุณหนุ่ม
วันนี้เนี่ยเป็นวันดีมากๆ วง The Palace ของเรานะครับพร้อมทั้งผู้จัดนะครับก็ตั้งใจที่จะมอบคืนความสุขให้กับท่านผู้ชมนะครับซึ่งพลาดไปจากรอบที่แล้วเนี่ยเราจะจัดเป็น restage อีกครั้งหนึ่ง
โอ้โห
นะครับในวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด มกราคม Impact Impact Arena
เมืองทองธานี
บ่ายสามโมง
บ่ายสามโมง
สามโมงเย็น
นะครับ แล้วก็แขกรับเชิญนี่จากครั้งที่แล้วก็มีมามีมาเพิ่มด้วย
มีเพิ่มอีก
ครั้งที่แล้วมันจะเป็นพี่ปุ๊อัญชลีนะครับแล้วเที่ยวนี้จะมีแขกเซอร์ไพรส์มาด้วย
เป็นใครครับพี่
นะครับยังไม่บอก
ไม่บอก
เซอร์ไพรส์ยิ่งขึ้น
ใช่แล้วแต่รับรองว่ามันคือ Palace and Friends คือวง Palace และเพื่อนนะครับ Restage
มีความพิเศษอีกอย่าง
ครับพี่
เที่ยวนี้เนี่ยจะมีทำเป็นฟลอร์เต้นรำไว้
เอาเหรอมันพาเลท
เตรียม
เอามันพาเลท
ฟลอร์เต้นรำเลย
เราจะย้อนความรู้สึกของความสุขความสนุกสุดขั้วเนี่ยสมัยยุค The Palace เป็นยุคดิสโก้จาก แปดสิบ มานะครับใครที่เคยผ่านยุคนั้นมาแล้วเรามาร่วมระลึกความสุขด้วยกันใครที่ยังไม่เคยอาจจะเป็นคนรุ่นใหม่เอ๊ะ Palace เป็นยังไงมันคือแหล่งบันเทิงอันดับหนึ่งของประเทศไทยเราไปชมกันแล้วนั้นทุกคนเตรียมไปเต้นกันเราจะมี dancing floor dancing zone นะครับเต้นกันเต็มที่
อยากจะบอกว่าหลายๆคนเนี่ยครับรู้ว่าเรื่องราวของยุค แปดสิบ เนี่ยเป็นอย่างไรแล้วก็เป็นบทเพลงที่อมตะยังไงแต่คนที่ข้ามยุคมาถึงวันนี้ได้เนี่ยตัวจริงๆตัวเป็นๆเป็นตำนานที่แท้จริงนะครับเป็นๆเลยเนี่ยนะมันหาโอกาสอย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้นะ
แล้วเรามารวมกันทั้งหมดเนี่ยในวงการของยุค แปดสิบ เนี่ยในวันที่ The Palace and Friends Concert สิบเจ็ด มกราคมเนี่ยผมว่าไม่มีที่ไหนที่จะสนุกเท่านี้อีกแล้ว
จริงๆแน่นอนไปติดตามกันไปย้อนวันๆที่ดีๆกันเนาะ
จริงๆสนุกกันเนาะโอเคเอาละครับก็ไปติดตามกันแต่ว่าวันนี้ผมมีของอีกชิ้นหนึ่งมอบให้พี่จิ๊บนะครับ
ครับผมครับ
เป็น gift set พรีเมียมครับจากยาสีฟันเดนทิสเต้ครับเอาไปแปรงก่อนนอน
ขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลยครับครับเดี๋ยวเรามาแปลงด้วยกันขอบคุณครับ
ขอบคุณแขกรับเชิญทุกๆท่านด้วยนะฮะวันนี้นะพี่ต้นนะครับพี่ออสนะครับพี่จิ๊บขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
หนุ่มมดดำครับ
อ่ะวันนี้เดี๋ยวเราจากกันพร้อมกับความสนุกสนาน
ทุกคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ปีใหม่ครับ
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวทุกเทปแน่นอนกดไลค์กดไลค์กดไลค์กด